ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามบ่ายๆวันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าอายุ ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ ความยาวต่างกันนะครับนะครับ เล่มแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับเล่มแรกนะครับ ความยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามอยู่ที่เก้านิ้วนะครับ นี่นะครับ ด้ามงานะครับ ฝักงานะครับ สวยงามนะครับ งาฉ่ำเลยนะครับนะครับนี่ครับขออภัยนะครับ กล้องไม่ค่อยดีนะครับ โทรศัพท์นะครับไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับนะครับ มีดยุบกลางนะครับนี่นะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมาก็เป็นนาคนะครับ แล้วก็เป็นเงินนะครับนี่นะครับ เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับนะครับ แม้เจ็ดเก้านะครับ ตรงนี้เจ็ดเส้น ตรงนี้เก้าเส้นนะครับ นี่ก็เก้าเส้นนะครับนะครับนะครับ แม้รัดฝักมีดนะครับ สวยงามนะครับทำมาจากโลหะเงินนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับลูกศรป้องอ้อยไข่ปลานะครับ นี่นะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ นี่นะครับ แผ่นเงินนะครับ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ แผ่นเงินนะครับนะครับ งาฉ่ำเลยนะครับ นี่นะครับฉ่ำเหมือนลำเทียนนะครับฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งอย่างนั้นนะครับนะครับ นี่นะครับ อายุนะครับแปดสิบกว่าปีก็ต้องมีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ งานะครับนะครับ นี่นะครับรากผักชีบางคนก็เรียกนะครับ เหมือนข้าวหลามตัดลายข้าวหลามตัดอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับนาคก็สวยแวววาวนะครับนะครับ รอยเชื่อมอย่างนี้นะครับ ปราณีตอย่างนี้นะครับนะครับ รอยเชื่อมไม่หยาบนะครับนะครับ แบบนี้ถือว่านะครับ ช่างทำมาจากเงินนะครับร้านเงินร้านทองแถวพยุหะนะครับ อายุถึงยุคหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเดิมเป็นผู้ปลุกเสกอธิษฐานจิตอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ดูความสวยความงามภายนอกแล้วนะครับนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับมีดเล่มนี้เก้านิ้วนะครับนี่นะครับ ภายในก็โปร่งโล่งอย่างนี้นะครับงาแห้งสนิทนะครับนะครับ ตรงนี้แผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับดูงาต้องโล่งอย่างนี้นะครับโปร่งนะครับ เริ่มเก่าเริ่มแห้งอย่างนี้นะครับขาบใครนะครับ เนื่องจากเก่าเก็บนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ จึงเกิดคราบไคลขึ้นมาอย่างนี้นะครับเกาะโดยธรรมชาตินะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับอย่าไปขัดเขาออกนะครับปล่อยให้เป็นธรรมชาติของเขานะครับ บางคนเห็นดำๆแนวกระดาษทรายถูเลยนะครับ ขาวจั๊วะนะครับแต่ว่า หมดนะครับ หมด นะครับ ดูแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะครับนี่อย่างนี้นะครับเรียกว่า ลายเสมาใบโพนะครับนะครับแบบนี้นะครับ เราก็รู้ นะครับลายเสมาใบโพแล้วนะครับแล้วช่างนะครับ นี่นะครับต้องไปถึงช่างเลยนะครับ แบบนี้ก็ช่างสอนนะครับลายเสมาใบโพช่างสอนนะครับ นะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็นะครับศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับนะครับ ตรงนี้ก็แผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับเป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้มวลสารอยู่ข้างในนี้ออกมานะครับ นะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับจะ สะสม นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ บูชาสักเล่มหนึ่งนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ให้เข้าใจแบบนี้นะครับนะครับเหล็กเก่าเป็นยังไงนะครับอย่างนี้นะครับเหล็กเก่า นะครับ ลายเสมาใบโพของช่างอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ช่างสอนอย่างนี้นะครับ ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับอายุ แปดสิบห้าขึ้นไปแปดสิบเจ็ดอย่างนี้นะครับ นะครับ ดูยังไงนะครับก็ต้องดูศิลปะนะครับการตอกลายแบบนี้นะครับนะครับฝีมือปราณีตนะครับ มีดยุบกลางนะครับอย่างนี้นะครับ ฝีมือปราณีต นะครับ แต่ก็ทิ้งร่องรอยให้เราเห็นกันนะครับว่า นะครับอย่างนี้นะครับการตอกด้วยมือนะครับจะมีรอยปลิ้นรอยเกินอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็ในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับตอกเซาะด้วยมืออย่างนี้นะครับนะครับ ฝีมือของช่างนะครับ นะครับ เป็นเกล็ดๆนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เจ้าของก็รักษาอย่างดีนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับนะครับถูเช็ดบ่อยๆนะครับ กับรักษาสนิมไม่ให้มันเกิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบก็ห้านิ้วนะครับ นี่นะครับ ห้านิ้วนะครับ นิดหน่อยนะครับ ยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นี่นะครับความยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับลายเสมาใบโพ ช่างสอนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ก็อายุ ใกล้เคียงกันนะครับนี่นะครับเป็นมีดยุบกลางเหมือนกันนะครับนี่ เป็นนาคนะครับ นะครับถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ ดูการเชื่อมก็ปราณีตแบบนี้นะครับนะครับ ทำมาจากลานเงินลานทองแถวพยุหะนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับทำส่งให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ แหมรัดฝักมีดอย่างนี้นะครับนี่นะครับงานะครับด้ามงาฝักงาเหมือนกันนะครับ แต่เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับรวมด้ามนะครับ นี่นะครับ สวยงามแผ่นเงินนะครับปิดไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับลูกศรป้องอ้อยอย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับนะครับ สวยงามนะครับงานะครับ นี่นะครับงาสวยครับนะครับ ครับใครก็ขึ้นมาธรรมชาตินะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นะครับ เจ็ดนิ้วครึ่งความยาวรวมด้ามนะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบก็อยู่ที่สี่นิ้วอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับลายน่องสิงของช่าง นะครับฉิมนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ มีดยุบกลางนะครับฝีมือก็ปราณีตนะครับของช่างแต่ละช่างนะครับ นะครับ ถ้าเป็นมีดยุบต้นๆนั้นนะครับยุบต้นของช่างจะฝีมือไม่ปราณีตนะครับ นี่อย่างนี้เป็นมีดยุบกลางก็เริ่มปราณีตแต่ว่าก็ยังทิ้งนะครับร่องรอยให้เราสังเกตกันนะครับการตอกด้วยมือนะครับ จะไม่มนนะครับจะมี เป็นหยักๆอย่างนี้นะครับนะครับการตอกด้วยมือนะครับ แบบนี้ลายเสมาใบโพนะครับ แล้วก็ในร่องนี้นะครับนะครับ ตอกเซาะด้วยมือนี่นะครับใช้สิวเซาะเซาะมานะครับนะครับ อย่างกับกระดูกงูอย่างนี้นะครับรอยตอกเกินบ้างอย่างนี้ครับ ปิ่น นะครับไม่สม่ำเสมออย่างนี้นะครับนะครับ การตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับ ลายกระหนก เถาวัลย์สวยงามนะครับ นะครับเหล็กก็อย่างดีนะครับสนิมไม่มีนะครับนะครับ เจ้าของเขารักษานะครับนี่นะครับ การตอกด้วยมือก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ นะครับลายน่องสิงทั้งสองฝั่งนะครับการเข้าข้างก็แน่นเปี้ยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ เจ็ด นิ้วครึ่งเฉพาะใบสี่นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ ลายน่องสิงของช่าง ฉิมนะครับนี่นะครับ ใครสนใจมองหาอยากจะได้บูชานะครับ ดามงาฝักงาที่ราคาไม่สูงเท่าไหร่พอเอื้อมถึงอย่างนี้นะครับนะครับ บูชาไปไว้ติดบ้านติดรถ ติดตัวนะครับ เพื่อ นะครับรักษา ปกป้องคุ้มครองนะครับ นะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในชีวิตและครอบครัวนะครับนะครับ นี่นะครับป้องกันพวกคุณไสยมนต์ดำไม่เข้ามา ในครอบครัวเรานะครับตัวเรานะครับพก ขนาดเล็กนะครับพกไปไหนมาไหนสะดวกนะครับเจ็ดนิ้วครึ่งเก้านิ้วนี่นะครับใส่กระเป๋าสะพายติดหน้าอกนะครับ ไปไหนมาไหนพกติดตัวไปนะครับนะครับ นะครับป้องกันไว้นะครับอย่าให้มันเกิดแล้วค่อยมาแก้นะครับ เราต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมานะครับนี่นะครับงาสวยครับ ท่านใดสนใจนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ท่านที่จะโทรมาพูดคุยปรึกษาให้คำชี้แนะนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ